หลายหน่วยงานพร้อมใจกันรณรงค์ให้ประชาชนตระหนักถึงการเฉลิมฉลองช่วงสงกรานต์อย่างมีความสุขและปลอดภัย ลดอุบัติเหตุ มูลนิธิแก้ไขปัญหาการดื่มแอลกอฮอล์ร่วมกับกองบัญชาการตำรวจนครบาล สมาคมการค้าธุรกิจร้านอาหารกลางคืน บริษัท Diageo Moet Hennessy ประเทศไทยจำกัด และ LINE MAN ร่วมจัดกิจกรรมรณรงค์ หัวข้อ ไม่ว่าเทศกาลไหนๆ ฉลองอย่างมั่นใจ ดื่มปลอดภัยไม่ขับเอง โดยนางสาวชัชดาจันทรังสุ ประธานมูลนิธิแก้ไขปัญหาการดื่มแอลกอฮอล์พลตำรวจตรีธวัชวงศ์สง่า รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล ดร.เก่งการเหล่าวิโรจนกุล ผู้อำนวยการฝ่ายองค์กรสัมพันธ์ Diageo Moet Hennessy ประเทศไทย นายศิวภูมิเลิศสันสรัน รองประธานอาวุโสฝ่ายกลยุทธ์องค์กร ไลน์แมน วงใน ดร.ยานีเลยวานิชเจริญ เลขาและกรรมการสมาคมการค้าธุรกิจร้านอาหารกลางคืน และผู้ประกอบการ พร้อมด้วยสื่อมวลชนเข้าร่วมงาน นางสาวชัชดาจันทรังสุ ประธานมูลนิธิแก้ไขปัญหาการดื่มแอลกอฮอล์กล่าวว่ามูลนิธิก่อตั้งเมื่อปี 2554 มีเป้าหมายช่วยป้องกันและแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นจากการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อย่างบูรณาการ ซึ่งในปีนี้ได้จัดกิจกรรมรณรงค์ภายใต้แคมเปญไม่ว่าเทศกาลไหนๆฉลองอย่างมั่นใจ ดื่มปลอดภัยไม่ขับเอง เพื่อสร้างความเข้าใจที่ถูกต้อง และตอกย้ำการตระหนักรู้ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการเฉลิมฉลองช่วงเทศกาลสงกรานต์อย่างมีความสุข สนุกสนานและปลอดภัย เพื่อให้สอดรับกับนโยบายและมาตรการของภาครัฐ ที่ต้องการส่งเสริมและกระตุ้นการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน เพราะถือเป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมหลักของประเทศ ที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวและรายได้เข้าประเทศจำนวนมาก โดยเฉพาะในช่วงเทศกาลต่างๆ
จุดวัดแอลกอฮอล์จุดกวดขันวินัยจราจรตลอด 24 ชั่วโมง ก็มีจุดเสมือนมีจุดตรวจอีกนะครับในการป้องกันวิเคราะห์ว่า มันเป็นสาเหตุที่มีความสำคัญแต่ที่เราวิเคราะห์คือเป็นอันดับ 2 ของกองบัญชาการตำรวจนครบาลว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิด อุบัติเหตุนะครับนอกจากความเร็วที่เราวิเคราะห์แล้วคือเป็นอันดับหนึ่ง
แล้วก็แนวทางของทางมปอเองเนี่ยแล้วก็นอกเหนือจากการสร้างความรู้สร้างการรับรู้แล้วก็คือจะต้องป้องกันนะคะเราก็มีแนวทางอยู่3เรื่องหลักๆนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเมาและขับเรื่องของการที่เยาวชนเข้าถึงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะแล้วก็การดื่มแอลกอฮอล์เกิน พอดีนะคะหรือเกิน limit จากที่ควรจะเป็นนะคะใน3เรื่องนี้ก็คือเป็นแนวทางที่มปอทำอย่างต่อเนื่องนะคะเพื่อให้สอดรับกับทางรัฐบาลเองนะคะที่ให้ทางร้านค้าที่เข้าร่วมรายการนะคะที่อาจจะแบบเหมือนโครงการนี้นะคะสามารถให้ผู้บริโภคเองนะคะขับบ้านอย่างปลอดภัย